สวัสดีครับ เค เค ทู Funky นะครับ วันนี้อยู่กับรองเท้า Adidas Predator สองพันยี่สิบหก ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับรองเท้า สาม หัวข้อด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของดีไซน์หน้าตาของรองเท้า แล้วก็เรื่องที่ สอง หลังจากใส่ตัว สองพันยี่สิบหก รู้สึกอย่างไร เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายผมจะเปรียบเทียบครับ ปีโมเดลล่าสุด ยี่สิบหก นะครับ กับตัว ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ ว่ามันมีความเหมือนหรือแตกต่างกัน รู้สึกอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าใครใส่ตัวเก่าๆอยู่ มันคุ้มค่าแก่การอัปเกรดหรือไม่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆ ใครที่กำลังเลงรองเท้าใส่เตะฟุตบอลในปีใหม่นี้นะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของตัวรองเท้ากันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่คู่แรก สีนี้มีชื่อว่า Immortal ดี เอ็น เอ นะครับ ซึ่งเป็นสีที่ สาม ของปี ยี่สิบหก ซึ่งปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับ Adidas ปล่อยมาแล้วทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ สีล่าสุดจะเป็น signature ของทางจูดเบลลิงแฮมที่เป็นขาวลิ้นน้ำเงินนะครับ แล้วก็ด้านหน้าผมตรงนี้จะเป็นตัวสีที่สองนะครับ ขาวแดง สีแรกจะเป็นสีเทาลิ้นแดง ตัวนี้มันเป็นตัว Limited เดี๋ยวผมมาพูดภายหลังนะครับ detail ต่างๆ ดีไซน์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เริ่มต้นที่ สาม แถบตรงนี้เลยครับ Adidas หยิบกลิ่นอายของรุ่น Precision ในปี สองพัน นะครับ มาเป็นดีไซน์ character ของตัว สาม แถบด้านรองเท้าด้านนอกตรงนี้นะครับ จุดที่แตกต่างไปก็คือจะเป็นเรื่องของปุ่มปั่น มีลักษณะคล้ายๆกับตีนตุ๊กแกนะครับ ให้สัมผัสที่หนืดกับลูกฟุตบอล ด้านล่างของรองเท้านะครับ เสริม detail ลักษณะคล้ายๆกับกระดูกสันหลังของตัวสัตว์ประหลาด Predator นะครับ องค์ประกอบรองเท้าตรงนี้ครับเป็นจุดที่เพิ่มเข้ามาในสำหรับปี ยี่สิบหก ลิ้นรองเท้ามีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับสำหรับรุ่นที่มีลิ้นนะครับ รุ่นตัว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับเขาจะมีแถบปั่นลามขึ้นมาที่รองเท้าลามขึ้นมาที่บริเวณลิ้นรองเท้านะครับสำหรับปี ยี่สิบหก เนี่ยบริเวณที่เป็นแถบโลโก้ สาม แถบตรงนี้จะทำ texture ใกล้เคียงกับแถบปั่น ถ้าถามผมผมคิดว่า texture ของการเป็นแถบปั่นบริเวณลิ้นมันน้อยลง เรื่องของสัมผัสบริเวณ upper ของรองเท้านะครับ ผมต้องบอกว่าตัวนี้แตกต่างจากทั้ง ยี่สิบสี่ และโมเดล ยี่สิบห้า พอสมควรนะครับ ถ้าให้เทียบเลยนะครับโมเดล ยี่สิบสี่ เนี่ยบริเวณ upper เนี่ยจะมีความคล้ายๆหนัง ไม่ใช่หนัง คล้ายๆยาง แต่ว่าถ้าเป็น ยี่สิบห้า เนี่ยจะมีความรู้สึกที่เป็นเหมือนยางที่นุ่มขึ้นตัว ยี่สิบหก เนี้ยนะครับผมคิดว่ามันมีกลิ่นอายคล้ายๆกับ เอฟ ห้าสิบ นะ มีความคล่องตัวมากขึ้นอ่ะสำหรับ upper ของรองเท้านะครับ โอเค ผมขอพูดถึงตัวนี้นิดนึงละกัน เนื่องจากรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ มันจะมีสีเหมือนกับ Born for Gold Pack จริงๆ มันก็คือ Born for Gold Pack นั่นแหละนะครับ แต่เป็นตัว Limited ที่ใส่ detail บนรองเท้ามาเพิ่มเติม และให้ชื่อว่า Unlock Edition ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล่องพิเศษครับ ที่ลักษณะเหมือนเราเปิดกล่องสมบัติขึ้นมาที่มีหมายเลขรหัสพอเปิดออกมาก็จะเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังของกล่องตรงนี้นะครับ จะมีความพิเศษคือมีรูปของรองเท้า Predator ตั้งแต่รุ่นแรกปี เก้าสิบสี่ พร้อมชื่อทุกรุ่น สวยมากๆนะครับ แค่กล่องนี้ก็น่าสะสมแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ ถ้าเราไปซื้อที่ร้านรองเท้านะครับ หรือจะเป็นทาง Adidas ก็ตามนะครับ มันจะได้ตัวสีเดียวกันนี้ที่ไม่มีกล่องพิเศษ แล้วก็ไม่มี detail บนรองเท้านะครับ ในส่วนของตัว detail บนรองเท้าจุดที่แตกต่างกับสีปกติทั่วไปนะครับ คือจะมีหมายเลขบริเวณที่ สาม แถบ หมายเลข ห้า หมายเลข เจ็ด หมายเลข สิบ ที่รองเท้าฝั่งขวา แล้วก็ แปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งหมายเลข ห้า เนี่ยก็หมายถึงซีนาดินซีดานนะครับ สมัยเรอัลมาดริดนะครับ เป็นเบอร์ประจำตัว เบอร์ เจ็ด เป็นลาอูกอนซาเลสนะครับ แล้วก็เบอร์ สิบ เป็นอเล็กซานโดเดลเปียโรนะครับ ส่วนบริเวณรองเท้าด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีเบอร์ แปด ของสตีเวนเจอราร์ดนะครับ เบอร์ ยี่สิบสอง ของริคาโดกาก้านะครับ แล้วก็เบอร์ ยี่สิบสาม ของเดวิดเบคแฮมเป็นเบอร์ประจำตัวของเขาหลังจากที่เขาย้ายไปสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ถ้านึกถึง Predator ผมว่า หก รายชื่อนี้ก็แวบเข้ามาในหัวเป็นอันดับต้นๆแน่นอนนะครับ แล้วก็อีมีอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ครับ เป็นสีดำขาวแดงเนี่ยเหมือนกันกับตัวปี ยี่สิบหก แต่ตัวที่อยู่ตรงนี้เป็นตัวปี ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้จะชื่อว่า Moment Pack ปัจจุบันถ้าไปซื้อในร้านเนี่ยไม่มีแน่ๆ แต่น่าจะมีพวกตามร้านรองเท้าสตาร์ทต่างๆ ก็ลองหาดูนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วย ความพิเศษของตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้เป็นตัวโมเดล ยี่สิบห้า ครับ แต่รองเท้าข้างขวานะครับจะมี detail การปั่นฟรีคิก อ่ะเดี๋ยวผมแกะเปิดลิงก์มาให้ดูนะครับ นาทีที่ เก้าสิบสาม ครับ เป็นนาทีที่เดวิดเบคแฮมปั่นฟรีคิกใส่ทีมชาติกรีซพาอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับ โอ้โห ประตูนี้นี่เป็นประตูในตำนาน ใครเกิดทันและได้ดูสดๆมั้งครับ ผมเห็นประตูนี้สดๆกับตาเลยนะครับ ดูทางทีวีนะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายของตัวนี้นะครับ มีนาทีที่ สี่สิบห้า ครับ เป็นจังหวะที่ซีนาดีนซีดาน วอลเล่นะครับ ด้วยเท้าซ้ายในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับเลเวอร์คูเซนนะครับ มาดริดเจอกับเลเวอร์คูเซนโคตรสวย ถึงแม้ว่าปี ยี่สิบห้า จะเป็นรุ่น limited นะครับ แต่ข่าวดีครับ ตัว Immortal ดี เอ็น เอ ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ ของ สองพันยี่สิบหก ดำขาวแดงออกวางจำหน่ายแบบรุ่น General Release คือรุ่นที่วางจำหน่ายทั่วไปเดินเข้าไปในร้านไปลองสวม ลองไซส์ได้เลยแล้วสีนี่คือสวยมาก ดำขาวแดงเป็นสีระดับไอคอนของ Predator นะครับ แล้วก็ใส่เล่นจริงรองเท้าก็เก่ายากนะครับ ดูแลง่าย ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ หรือใครชื่นชอบ Predator ผมแนะนำเลย ซื้อง่ายนะครับตัวนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ในตลาดนานแค่ไหน ผมมั่นใจเลยว่าสีเนี้ยจะหมดก่อนสีขาวแดงหรือว่าสีก่อนหน้าสีเทาแดงนะครับ ผมมั่นใจว่าจะหมดก่อน มันมีmeaning ทางใจนะครับ ใครเติบโตมากับการดูนักฟุตบอลที่ ใส่ Predator ก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวผมพูดถึงประสบการณ์หลังจากได้สวม Predator ยี่สิบหก ออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เตะฟุตบอลเก่งอะไรนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากคนใช้งานจริงแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของน้ำหนัก ผมรู้สึกว่าเบาลง ถ้าเทียบกับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ จะรู้สึกได้ชัดเจนเลยครับ รองเท้ามีความเบา มีความคล่องตัว ไม่เทอะทะ ถ้า ยี่สิบสี่ เนี่ย คอมเมนต์ช่วงแรกๆนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำหนักมันเทอะทะนะครับ มันมันมันค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็หลายๆท่านจะมีปัญหาเจ็บเท้า แต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่มี แล้วก็เรื่องของการสวมใส่เบอร์รองเท้านะครับ บางเว็บไซต์ก็จะบอกว่าให้อัพไป ศูนย์จุดห้า จากรองเท้าที่ปกติใส่ แต่สำหรับตัวผม ผมใส่เบอร์ตรงไซส์กับรองเท้าทั่วๆไปของแบรนด์ Adidas อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมคิดว่าในปี สองพันยี่สิบหก มันหาลองไม่ยาก ก็แนะนำให้ถ้าใครไม่ชัวร์เรื่องของไซส์นะครับ ไปลองที่หน้าร้านก่อนที่หน้าช็อปก่อนได้ โอเค เรื่องน้ำหนักทีนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องของแถบปั่นนิดนึง ผมรู้สึกว่าแถบปั่นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนหนึ่งคือมันให้ความรู้สึกหนึบเท้าหนึบกับลูกฟุตบอลนะครับ ถามว่ายังคงเอกลักษณ์ของการเตะแล้วปั่นไซส์มันดูมันมันช่วยไหม ผมคิดว่าช่วย แต่ถามว่ามันจะเปลี่ยนให้เราเป็นคนเตะบอลโค้งแบบโอ้โหนักฟุตบอลอาชีพหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่นะครับ ทักษะส่วนตัวยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังรู้สึกได้แล้วมันไม่หายไปนะครับ คือเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักของฟุตบอล เนื่องจากรองเท้า Predator เนี่ยเป็นกลุ่มตระกูลรองเท้าที่ไม่ใช่สาย speed นะครับ มันจะมีความแข็งของรองเท้าพอสมควรดังนั้น ถ้าเรื่องของการน้ำหนักก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม ถามว่าเรื่องน้ำหนักผมคิดว่าทำได้ดีกว่าตัว ยี่สิบห้า แต่ผมจะติงนิดนึงตรงเรื่องของปุ่มเนี่ยดูดูแล้วเหมือนจะชำรุดง่าย เพราะมันเป็นลักษณะของคล้ายๆกับตีนตุ๊กแกแบนราบไปกับผิวของรองเท้านะครับ ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนขอบด้วยดีไซน์ของเขาที่เขาทำเป็นลักษณะรูปทรงประมาณนี้ที่มีความแหลมจุดที่มันเป็นแหลมๆขอบๆมันตรงนี้ครับ ผมว่าถ้าใส่ไปนานๆ ผมเดานะยังยังไม่รู้แต่น่าจะต้องมีหลุดมีเปิดบ้างแหละ ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกการสวมใส่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหารองเท้าสาย control นะครับ ผมว่า Predator ยังไงก็เป็นหนึ่งใน choice ต้นๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ touch first touch อะไรต่างๆเนี่ย ผมมีความรู้สึกมันดีขึ้น ยิ่งถ้าเทียบกับ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีความกระด้างแข็งมากๆนะครับ แล้วก็บริเวณอุ้งเท้าด้านในของ ยี่สิบสี่ มีความหนาโค้งน้อย ไม่ค่อยตอบรับกับสรีระของเท้าเราเท่าไหร่นะครับ แต่ ยี่สิบห้า ก็ปรับให้ดีขึ้น แล้วก็ ยี่สิบหก เนี่ยผมรู้สึกว่าบริเวณเท้าด้านในของรองเท้าเนี่ยมันโค้งรับตามสรีระของเท้าเรานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการใช้งานจริง การออกบอลยาวเตะแล้วรู้สึกบอลมีน้ำหนัก การออกบอลสั้นมันก็ไม่ได้มีผลโดยตรงกับรองเท้าสักเท่าไหร่นะครับ การ ออกบอลโค้ง รู้สึกมีแถบปั่นแล้วช่วยให้อุ่นใจขึ้น ในหลาย ๆ จังหวะ เรารู้สึกว่ามันมันช่วย แล้วก็เรื่องของความคล่องตัวการเลี้ยงการอะไรต่างๆทำได้ดีขึ้น ยิ่งถ้าเทียบกับตัวซีรีส์ของตัว ยี่สิบสี่ ดีขึ้นแน่ ๆ นะครับ ความคล่องตัวดีขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสใส่ใช้งานแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถูกไปทั้งหมด แล้วก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ โอเค หัวข้อถัดมานะครับ ผมจะเปรียบเทียบรุ่น ยี่สิบหก กับตัวเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใครกำลังมีรุ่นเก่าอยู่ แล้วกำลังตัดสินใจชั่งใจว่าจะซื้อรุ่นใหม่ดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะไปทีละรุ่นเลย มันเหมือนหรือมันแตกต่างอะไรกันอย่างไรนะครับ แล้วคุ้มไหมที่จะอัปเกรดซื้อรุ่นใหม่ ถ้าเพื่อนๆชอบรองเท้าและ budget ไม่ใช่ปัญหา ผมแนะนำว่าซื้อเลย โดยเฉพาะตัวเนี้ยสีดำขาวแดงผมว่ามันเป็น โอ จี ของ Predator นะครับ ส่วนใครที่เออเพิ่งซื้อรุ่น ยี่สิบห้า มาแล้วก็ยังไม่เก่าเลยนะครับ หรือจะเป็นตัว ยี่สิบสี่ ก็ยังใช้งานได้ ยี่สิบสาม จริงๆผมว่าก็ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองพูดคุยกันทีละรุ่นว่าจะตัดสินใจอย่างไรเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะกันนะครับ เริ่มที่ตัว ยี่สิบสามนะกันนะครับ เป็นโมเดลที่แตกต่างจาก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เพราะว่าในโมเดลอ่ายี่สิบสาม ลงไปนะครับ หลังๆมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำลิ้นนะครับ เขาเพิ่งเอาลิ้นกลับมานะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว Mutator นะครับ ตัว Freak ประมาณนั้น detail เขาจะเป็นความเฉียวๆ เส้นสายแรงๆนะครับ คล้ายๆรองเท้าเอเลี่ยนนะ ในมุมมองของผมนะ ถ้าเพื่อนๆใส่รุ่นประมาณนี้ ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับ อยากเชียร์ให้อัปเกรดเป็นตัว ยี่สิบหก เพราะว่าปุ่มปั่นมันนะครับ จริงๆผมชอบนะครับ การกระจายตัวของยางเม็ดเล็กๆ มันให้สัมผัสกับ ลูกฟุตบอลเนี่ยมันหน่วง เวลาเราวาดเท้าให้มัน curve อะผมว่ามันหน่วง มันหนืดดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยเนื่องจากเป็นการกระจายตัวของยางเม็ดเล็กๆเนี่ยมันหลุดง่ายมากใส่เตะไม่กี่ทีอะครับ ไม่ถึงสัก ห้าหก ครั้งก็หลุดแล้วนะครับ แล้วก็หลุดหลายจุดด้วย ผมเลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ถ้าใครยังใส่สภาพได้ดีอยู่ อันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกแต่ของผมนะครับ ยางหลุดเยอะมาก จริงๆ ถ้าพูดถึงตัว upper นะ feel ของการจับวัสดุ ผมว่า ยี่สิบหก กับ ยี่สิบสาม คล้ายๆ แต่ ยี่สิบหก จะบางกว่า ยี่สิบสาม จะหนากว่า แถบปั่นแตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้พังง่ายนะครับ โอเคครับ ตัวถัดมานะครับ ผมจะพูดถึง Predator ยี่สิบสี่ ที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ เทียบกับ ยี่สิบหก นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังเห็นมีใช้งาน ยี่สิบสี่ อยู่นะครับ และซึ่งจริงๆ มันก็เป็นหนึ่งหนึ่งตัวที่ผมชอบนะ ยี่สิบสี่ เนี่ย character ที่มันชัดที่สุด ผมชอบแถบปั่น ในบรรดาทั้งหมดมาเนี่ยครับ ผมชอบแถบปั่นของรุ่น ยี่สิบสี่ ที่สุด มันเหมือนกับ Predator รุ่น แรก ๆ ที่วางจำหน่าย ผมชอบมาก ๆ นะครับ ในแง่ของการมีแถบปั่นของรองเท้าเนี่ยผมให้ ยี่สิบสี่ อันดับหนึ่งเลย เรื่องของ power ผมก็ให้อันดับหนึ่ง เนื่องจาก วัสดุบริเวณ upper เนี่ยมันลักษณะเหมือนเป็นยางแข็งๆ ยี่สิบสี่ นี่ผมแทบจะไม่ติ จะมีติอย่างเดียวก็คือเรื่องของอุ้งเท้าตรงเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่า จังหวะ touch บอลด้วยฝ่าเท้าด้านในมันไม่ค่อย sync กับร่างกายเราเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าใครใส่ ยี่สิบสี่ อยู่ ถ้าท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเจ็บเท้า ถ้าท่านใส่ได้ดีแล้วมันยังใช้งานได้ สำหรับผมนะ ไม่ต้องอัพก็ได้ ผมว่ามันยังเป็นรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งและสาย control สายปั่น สายวางบอลเนี่ยชอบแน่ ๆ จะติงอย่างเดียวคือเรื่องของความความสบายเท้าต่างๆ อาจจะด้อยด้อยหน่อย มาตัวถัดมาครับ ยี่สิบห้า ถ้าท่านใส่ ยี่สิบห้า อยู่ อัปเกรดดีไหม ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาเอาเลย ทีนี้ผมมาพูดถึงตัว ยี่สิบห้า เนี่ย ข้อดีสำหรับผมนะครับ ผมชอบ feeling การใส่ความสบายของรองเท้า และหน้าตาของมัน balance ได้ดีระหว่าง ความแข็งความอ่อน การที่จะเป็นสาย power ออกบอลยังมีน้ำหนักอยู่ของสำหรับผมเนี่ย ยี่สิบหก กึ่งกึ่งไปแนวคล่องตัวแล้ว ความหนามันทำให้สบายขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อย่างที่ผมบอกไว้ช่วงต้นคลิปว่ามันเอียงไปทางเหมือนสาย speed มากขึ้น แต่มันยังไม่ได้จับและมันไม่ได้ใกล้กับ เอฟ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งซื้อนะครับ ยิ่งถ้าเพิ่งซื้อปลายปีเพิ่งซื้อตัว limited หรือจะเป็นตัว signature อะไรมาเนี่ย ถ้ามันยังใช้งานได้อยู่ ผมเชียร์ให้ยังใช้ ยี่สิบห้า ไปต่อได้นะ ผมจะติงอย่างเดียวตรงที่แถบปั่นเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบ ถ้าเทียบเนี่ยผมให้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก แต่แถบปั่นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันมีความความบางอะลักษณะของมันเป็นคลีบแถวบางๆ เรียงตัวความถี่ก็น้อยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอก คนมันจะเตะบอลปั่นโค้งอะมันไม่ต้องใส่ Predator มันก็ปั่นโค้งได้ใช่ไหม ดังนั้นผมเลยคิดว่า ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบแต่มันไม่ใช่ปัจจัยหลัก และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้มีรองเท้า และกำลังจะมองหารองเท้าฟุตบอลนะครับ อยากใส่ Predator ใส่เตะออกกำลังกาย ตอนนี้โมเดล ยี่สิบห้า หลาย ๆ ตัว มันอยู่ในช่วงเซลล์เพราะว่ามันเปลี่ยนรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสผมก็ยังจะหยิบมันไปใส่ใช้งานอยู่ เพราะมันเป็นโมเดลที่ชอบสวย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของผมต่อรองเท้า Predator สองพันยี่สิบหก และโมเดลเก่าๆ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม หวังว่าข้อมูลในคลิปในวันนี้ถึงแม้ข้อมูลจะยาวนิดนึงนะครับ แต่อาจจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ว่าจะซื้อรุ่นใหม่หรือไม่ ส่วนตัวผมแอบเชียร์นะครับ ถ้าใครชอบสี โอ จี ดำขาวแดง มันเป็นโอกาสที่ควรจะซื้อเก็บไว้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนปี ยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็ทำดำขาวแดงออกมาแล้วมันเป็น limited มันหาซื้อยากนะครับ หรือมันจะมีราคา resale ที่สูง ซึ่งตัวยี่ สี่ทำดำขาวแดงมามันก็เป็นเฉดแดงส้มนะครับ มันก็เป็นเฉดที่ไม่ตรง ไม่ตรงกับความเป็น โอ จี สักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นในปี ยี่สิบหก กลิ่นอายของ Predator Precision กลับมาเนี่ยเป็นรุ่นโมเดลที่สวยอยู่แล้ว บวกกับดำขาวแดงสีก็เป็นเฉดแดงที่ที่ถูกต้องนะครับ ที่ดูแล้วแบบเออดำขาวแดง Predator มันต้องประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบ Predator ก็อยากจะเชียร์ให้ลองไปตัดสินใจซื้อดู สุดท้ายนะครับ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ เพราะว่าผมทำคอนเทนต์ออกมาเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ แล้วก็พฤติกรรมคนปัจจุบันเราไม่ได้ดูคลิปยาวๆกันเท่าไหร่ อยากทำคลิป อยากทำเนื้อหาเกี่ยวกับรองเท้าที่เราชอบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อรองเท้าได้ละกัน เนื้อหาวันนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนะครับ หรือมีเนื้อหาพูดคุย คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ